สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ
อันนี้ก็คือสวนทางเข้าอีกฝั่งนะครับเดี๋ยวผมมาดูฝั่งนี้นะครับว่าเขาเปิดหรือเปล่า
คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาเดินดูสวนลอยฟ้าเจ้าพระยากลางแม่น้ำแห่งแรกของประเทศไทยครับ ฝั่งที่ผมยืนอยู่อันนี้คือฝั่งธนบุรีครับ
อ๋อเปิดครับผมฝั่งนี้เปิด
ถ้าจะมาสวนเจ้าพระยาก็ให้เดินเข้ามาตรงนี้เลยครับ
นี่ไงครับทางเข้า
วันนี้วันที่ 25 มิถุนายนครับ เป็นวันแรกที่สวนเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการครับ สวนลอยฟ้านี้จะเปิดให้บริการทุกวันครับ ตั้งแต่เวลา 5:00 นถึง 20:00 นครับ
อ๋อนี่ครับทางขึ้นสวนเจ้าพระยา เนี่ยมีคนเดินนะแสดงว่าน่าจะเปิดเขาเปิดฝั่งนี้ครับ
ทางขึ้นสวนเขาก็จะมีทางลาดด้วยครับสำหรับใครที่เอารถจักรยานมาก็สามารถลากขึ้นไปได้เลยครับ
เขาเปิดฝั่งนี้นี่เองครับฝั่งนั้นยังไม่เปิดครับ
จริงๆเขาก็เปิดทั้งสองฝั่งนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าผมหาทางเข้าไม่เจอครับ ดันไปเข้าตรงประตูที่เขาล็อกเอาไว้ เหมือนเขายังไม่ให้ใช้ เขาให้ไปใช้แค่ประตูเดียว ก็เลยกลายเป็นว่าผมคิดว่าสวนนี้ยังไม่เปิด เลยต้องเดินข้ามมาฝั่งนี้
มีลิฟต์โดยสารด้วยครับ สวนสมเด็จเจ้าพระยา
ลิฟต์นี้สร้างเอาไว้เพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุครับ อันนี้คือป้ายชื่อครับ
สวนลอยฟ้าเจ้าพระยาพ.ศ. 2563อันนี้ก็คือลิฟต์ครับ
แต่ว่าวันแรกเขาก็ยังไม่เปิดให้ใช้งานครับ ต้องรอสักพัก
อันนี้ก็คือทางลาดเดี๋ยวพาเดินขึ้นข้างบน เหมือนเนินขึ้นเขาอะอย่างเงี้ย ตรงนี้มีการกั้นสูงครับ เพราะว่ากลัวคนโดด ใส่ถนนครับ อันนั้นก็คือสะพานพุทธครับ อันนี้คือท่าเรือสะพานพุทธ ถ้าใครจะมาสวนก็ให้ลงท่าเรือนี้ครับ
วันนี้เปิดให้บริการเป็นวันแรกก็เลยมีคนมาถ่ายรูปเหมือนผมครับ
เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูด้านล่างครับว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็จะมีชื่อต้นไม้ อันนี้คือ ชื่อต้นสนนะ
เดี๋ยวผมจะอ่านชื่อให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับ เพราะว่าได้อ่านหมดนี่คือแบบคลิปมันจะยาวเกิน
อันนี้หญ้าพรุครับ หญ้าเนี่ยครับเกิดเต็มทุ่งนาผม อันนี้ก็คือกะเพราครับ
ใครอยากรู้ว่าต้นกะเพรามันเป็นยังไงก็ให้มาดูที่นี่ครับ
อันนี้ก็คือกะเพราหญ้า ต้นสีแดงนี่อะไรอ่ะ อ๋อผักขมแดงครับ อันเนี้ย มีข้อมูลบอก นะ อันนี้ ไผ่ฝัก เรียกผิดต้องขออภัยครับ ถ้าให้ผมอธิบายรายละเอียดต้นไม้นี่คือ เดี๋ยวจะแยกเป็นคลิปดีกว่าครับ อันนี้คือหญ้าปล้องครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาให้ปีนขึ้นไปข้างบนหรือเปล่านะเดี๋ยวนี้ แต่ก็น่าจะปีนได้นะเขาทำไว้สำหรับเหยียบขึ้นไปดู จุดขึ้นไปถ่ายรูปครับ เมื่อวานนี้เป็นวันที่เปิดให้ชมวันแรกครับวันนี้ผมก็เลยเดี๋ยวผมลองพาขึ้นไปข้างบนอีกรอบ เดี๋ยวขากลับผมพาเดินดูอีกคลิปหนึ่งครับ อันนี้ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยานะคือเรือด่วนนะ
วันนี้ผมพามาดูสวนผมแอบเจอเรือด่วนธงแดงวิ่งด้วยครับ คาดว่าน่าจะให้บริการได้เร็วๆนี้ครับ
เหมือนทางเดินมันแยกครับ ทางเดินนี้คือเดินข้างล่างแล้วก็ข้างบนนะ
ตรงนี้เหมือนเมื่อกี้ครับกั้นสูงพิเศษเพื่อป้องกันไม่ให้คนโดดลงถนน
วันนี้คนก็ยังไม่ค่อยเยอะครับเพราะว่า วันนี้เพิ่งเป็นวันที่2วันนี้เพิ่งเป็นวันแรกที่การเปิดแบบเต็ม
ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาว่างๆก็ลองมาชมดูครับ
แต่ด้านนี้ผมว่าอาจจะยังไม่เปิด อันนี้คือลิฟต์ลงไปฝั่งนี้ครับ นี่ครับ อ๋อมันเปิดให้เฉพาะฝั่งด้านนี้ครับ เดี๋ยวผมลองเดินลงไปดู
ก็คือประตูเขาให้เข้าแค่ฝั่งด้านนี้ด้านเดียวครับส่วนฝั่งใต้สะพานประตูบานนั้นมันปิดล็อกครับผมก็เลยคิดว่าสวนยังไม่เปิด
หรือว่าผมอาจจะไปผิดทางฮะ อ๋อนี่ไงครับฝั่งนี้ยังไม่เปิดครับแต่ว่าฝั่งด้านนั้นน่ะเปิดแล้วครับ จริงๆผมเดินมาตรงนี้ก็ได้แต่ว่า ดันเดินไปทางนั้นนะคือมันปิด จริงก็เดินทางนี้ก็ได้นี่นะ ทางนั้นมันปิด ที่บอกว่าปิดนี่คือมันปิดเฉพาะฝั่งนู้นครับแต่ว่าฝั่งนี้มันก็เปิด นี่มันทะลุออกไปไหนได้นะ เนี่ยด้านมันยังปิดอยู่จริงๆเราต้องมาเข้าฝั่งนี้ ผมพาไปดูครับว่ามันเข้าฝั่งไหน นี่ฮะ จริงๆ มันต้องมาเข้าฝั่งนี้ครับแต่ว่า ไอ้ฝั่งใต้สะพานน่ะมันยังไม่เปิดแล้วไอ้ประตูฝั่งนั้นน่ะมันปิดครับก็คือเหมือนเขาไม่ให้ใช้อ่ะเขาให้มาใช้ฝั่งนี้เท่านั้นนะ บางทีผมอาจจะเข้าใจคิดว่าเขาเปิดประตูฝั่งนั้นเขาไม่ได้เปิดเขาให้เปิด เขาให้มาใช้ประตูฝั่งนี้ถ้าเราจะไปสวนนะฮะ งั้นเนี่ยผมจะพาเดินกลับขึ้นไปดูข้างบนฝั่งข้างล่างเลยครับ พระปกเกล้าครับอันนี้ ทางนั้นขึ้นได้ครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นฝั่งนี้ดีกว่า อันนี้คือห้องน้ำ เนี่ยทางเข้าตรงนี้ก็ใช่ครับ แต่ว่ามันปิดครับ
ประตูบานนี้เพิ่งเปิดครับตอนผมมาฝั่งนี้ทีแรกมันปิดครับ
เนี่ยทางขึ้น แล้วก็มีลิฟต์คอยให้บริการด้วยครับ
ทีนี้ผมจะพากลับขึ้นไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ สังเกตนะครับว่าทางขึ้นสวนเขาจะมีทางลาดด้วยครับเอาไว้แบบว่าให้จูงจักรยานขึ้นไปได้เลยครับ พอขึ้นมาด้านบนมันก็จะเป็นสองทางแยกครับเมื่อกี้เรามาจากฝั่งด้านบนทีนี้ผมจะพาไปทางด้านล่างครับ
อันนี้คือต้นมะกอกน้ำอะ
อันนี้ถ้าให้ผมเดาน่าจะเป็นห้องเก็บอุปกรณ์ครับ
ข้างล่างก็จะมีที่นั่งเหมือนกันนะ อันนี้เหมือนมันเป็นทางยกระดับนะ
อันนี้ถ้าเกิดว่าเวลาฝนตกเราก็สามารถมานั่งหลบฝนตรงนี้ได้ครับแต่ถ้าเวลาฝนสาดมาทางนี้ก็ตัวใครตัวมัน
อันนี้คือมีที่นั่งสลับพักเมื่อยระหว่างทางนะครับ ขอนั่งพักกันหนึ่งครับเมื่อย เพราะว่าผมเดินมาจากฝั่งนู้นแล้วก็มาฝั่งนี้ผมก็จะเดินกลับไปฝั่งนู้นอีกรอบหนึ่งครับ โอเคครับหายเหนื่อยแล้ว ถ้าเกิดว่าใครเหนื่อยก็มานั่งพักตรงนี้ได้นะครับมันจะมีที่นั่งจัดไว้ให้
เป็นที่นั่งสลับหลบแดดหลบฝนได้เลยครับ
อันนี้คือต้นพังงูพันงูไม่รู้ผมเรียกชื่อถูกป่ะนะ ต้นพันงูอะ แต่แนะนำว่าให้พกร่มมาด้วยก็ดีนะครับเพราะว่าร้อน อันนี้ผักขมแดงครับ อันนี้ใบ ต่างเหรียญครับ อันนี้คือต้นมะกอกน้ำครับ อันนี้ชงคู ต้นชงคูหน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้ต้องติ่งฝรั่ง อันนี้ชงคู อันนี้ก็คือคนนิยมมาถ่ายรูปครับอันนี้ เดี๋ยวผมหลบทางให้เขา มารยาทที่ดีอย่าไปเดินตัด อันนี้คือเหมือนให้เขาเดินขึ้นมาได้ครับ อ๋อ ได้ครับแต่อย่าไปเหยียบต้นไม้เขา อันนี้คือมีร่องระบายน้ำเลยครับเผื่อเวลาฝนตก อ๋อขึ้นมาถ่ายได้ครับ เขาจะมีทางเดิน สำหรับขึ้น ก็คือขึ้นมาถ่ายรูปข้างบนได้เหมือนกันครับสวยงาม อันนี้คือเขาเห็นวิว สุดหูลูกตาครับ ฝั่งโน้นน่ะเป็นสาทรรถไฟฟ้า BTS ครับ ฝั่งโน้นก็เป็น วังหลังตลาด ปากคลองตลาดครับ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง พื้นมันสูงอะ ตะกี้ผมพามาดูข้างบนนี้นี่ผมจะพาไปดูด้านล่างกันนะครับว่าเป็นเหมือนตรงเมื่อกี้หรือเปล่า เหมือนกันครับ ข้างล่างก็จะมีที่นั่งเหมือนตรงเมื่อกี้ครับ นี่ต้นอะไรนะ ต้นหญ้าหนวดแมวครับอันนี้
มีแต่ชื่อต้นไม้แปลกๆที่ผมไม่เคยเห็นครับ
อันนี้ต้นพันงูครับ ข้างล่างนี่ต้นอะไรนะ อันนี้ กระดุมทองครับ อันนี้ผักโขมครับ อันนี้ผักโขมแดงแล้วอันนี้อ๋อแดงกัน อันนี้เตยต่างครับ อันนี้พันงูเหมือนเดิมครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนเจ้าพระยาครับก็จะประมาณนี้ก็จะมีต้นไม้หลายพันให้เรา ดูครับ
ใครอยากมานั่งพักผ่อนปิกนิกถ่ายรูปก็ลองมาดูนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าหลายคนจะใช้เป็นที่จ็อกกิ้งหรือเปล่านะส่วนนี้เปิดตั้งแต่ ตี 5 ถึง 2 ทุ่มนะครับ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวผมขอไปหาข้อมูลอีกที แล้วก็จะแปะรายละเอียดไว้ใต้ลิงก์ใต้คลิปครับ
คลิปพาเดินชมสวนเจ้าพระยาลอยฟ้าก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ
อันนี้ก็ น่าจะหมดแล้วอันนี้ก็ลงฝั่งนี้
ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กด Subscribe มีความคิดเห็นแนะนำติชมด้านล่างได้เลยครับ